ครับ วันนี้นะครับทำอะไรครับ
จะไปกินมาม่านะมาม่า มาม่าครับ
ไม่ต้องถ่ายหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้นะครับ เราจะวันนี้นะฮะเราจะมา การสาธิตการต้มมาม่านะครับแบบไม่ใช้น้ำ
ไม่ใช่น้ำ
นะครับ
ทำยังไงนะ
ก่อนอื่นนะครับนี่ครับเทเครื่องปรุงไปก่อนนะครับ
มึงเอามือออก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 
นะครับ แล้วก็ต่อด้วยนะครับ
มือออกทัดมือออก
ผงนะผง
อ้าว
ไอ้เหี้ยคนไม่ได้
อ้าว อ้าว
เอาชิบหาย
ตอนนี้อุปกรณ์ทดลองของเรามีปัญหาอยู่ เนื่องจากว่าใช้ไม่ได้
โอ้เลิก
เอา
ได้เลยครับได้ครับตอนนี้
อ๋อเดี๋ยว
พริกเลยพี่
มึงลืมใส่พริกมึงใส่พริก ใส่ดีเดี๋ยวมันคว่ำนะ
ใส่พริกนะไม่คว่ำครับไม่คว่ำ
พริกไง
พริกโป้ง ตอนนี้จังหวะนี้ใส่พริกนะครับ
โอ้ยคว่ำครับ
ทำให้เราต้องนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวครับ อย่างนี้ก่อน
เอ้ยใส่เครื่องปรุง นะครับตอนนี้นะครับ ทำการเผานะครับ
ร้อน
แล้วกูดูเสื้อเพื่อนนะ
อัมบิเพอร์ฉีด
เฮ้ย
เราไม่รู้เหมือนกันนะครับอ้าวโอเค ผงชูรสตี
โอ้
ไอสัตว์ลาวเหล็กเพื่อน ลาวเพื่อนไหม พี่เบอร์หมด
กินได้หรือยังครับได้กินได้หรือยัง
เผาอยู่ครับเผาอยู่ ไม่กินแล้วพี่เบอร์
เออคุณครับกินโชว์หน่อยครับ
ตอน
กิน
นี้นะ ก็เกิดการเผาไหม้อย่างรุนแรง
พอแล้ว หมดแล้วกินพอแล้ว
เอาดันเอาสาวเอาไปเสิร์ฟอาร์มกันนะครับ
เคี้ยวกินเคี้ยวเคี้ยว
โอ้ยรสชาติเป็นไงบ้างครับโอเคไหม
ทำไมมึงไม่กินด้านที่ไหม้
หลังจากการทำมาม่านะครับ การ
ก็ต้องกวาดนะ
<laughs> ใช่ครับหลังจากการทำมาม่าเสร็จนะครับเราก็มาดูกันนะครับ
โอ้
ว่ารสชาติของมันเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
เหี้ยซื้อตั้งห่อ10 บาท มีเอ็มพีเบอร์ไหมรสชาติเวอร์โรสชาติ
ครับไปได้ครับเพราะว่าไม่ดีต่อสุขภาพนะอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้
โอ้ กูกินเลยไปเนี่ยกินอะไรวะเมื่อกี้ รู้สึกน้ำหอมกลิ่นวานิลาด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
ก็น่า
เสื้อใหม่
เสื้อเลย
เสื้อ กวาด ไอ้เหี้ยผ้าเพื่อน ครับพี่อาร์มกู้ชาตินะครับ
ไปดู
กู้ชาติ
เอา
ส่งไปส่งไป
โอ้ไป
โอ้
โอ้ตอนนี้นะครับ
กู้ชาตินะ
เอาถุงไปเอาถุงไป
ตอนนี้ครับเพื่อนผมกำลังกู้ชาตินะครับ
โอ้ย
ขอร่มหน่อยขอร่มหน่อยขอร่มหน่อย
เอาเตะอีกอันหนึ่ง
โอ้ นี่นะครับของเพื่อน